ครับวันนี้เราจะมารีวิวเกม Marvel Hero กันนะครับMarvel Hero เนี่ยอยู่เป็นเกมออนไลน์ใน Steam นะครับ พื้นที่กินประมาณ 11 กิกโหลดกันเป็นวันเลยทีเดียว เอาล่ะ พอเข้ามานะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการ Register ใน ตัวเกมหลักครับ ตัวเว็บไซต์หลักก็คือให้เราไปสมัคร เสร็จแล้วเราถึงจะสามารถกรอก ID ล็อกอินผ่าน Steam ได้นะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้ว จะมีตัวให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเล่นตัวอะไรดี ตัวแรก Daredevil นะครับ เป็นสายที่ Speed นะครับ Storm เกี่ยวกับใช้เวทนะครับ ใช้สายฟ้าแล้วก็ Hurricane Hawkeye นี่เป็นสายRanger นะครับ Scarlet Witch ใช้ ในการใช้พลังในคำสาปครับ แล้วก็เวทมนต์ ติงนี้ก็เป็นสายแท้งนะครับ เล่นอย่างนี้เราก็ลองเล่นตัวStorm แล้วกันครับ ยังมีตัวให้เลือกไม่มาก แต่อนาคตก็ไม่แน่ครับ อาจจะมี นะครับ เทรล โอเคครับ Marvel Heroes Hero Holy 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 Hero Holy Holy Marvel Marvel
I am Uatu, the Watcher. I have been charged with observing your world since before humanity reigned as the dominant species.
ไม่ได้ยินเสียง คือตอน นี้ผมปิดเสียงลำโพงอยู่ครับ ไม่ได้ยินอะไร เลย กลัวเสียงจะเข้าไมค์ครับ ฟังไม่ได้ต่อ ด้วยความขี้เกียจ
I have watched your greatest explorers become your greatest heroes.
เฮ้ย
I have watched you turn accident
อ๋อนี่คือเหมือนเป็นที่มาของ เหล่าฮีโร่นะครับ ว่า
into triumph.
แต่ละนาง ชีบากันยังไงอะสไปเดอร์แมนยังไม่มีให้เลือกเลยอ่ะ จื๊บชักใหญ่ชักใหญ่
I have watched selfless acts
ไหนนี่ก็
define a lifetime.
ปึ๊บ เดี๋ยวฮักหรือเปล่า ใช่ไหม อ้าวใช่ด้วย เจ็ด
I have seen the flash of genius
ไอรอนแมนด้วยนะครับ มนุษย์เตารีดกำลังรีดผ้า
define the future.
รีดเสร็จแล้วก็ใส่ครับ อยู่ใน Stark Industry นะ
I have watched legends born.
ฉันได้มองตำนานที่ถูกกำเนิด กัปตันอเมริกา ดีที่ความโล่อะความอึด แต่ยังไม่มีให้เล่นเหมือนกันเนี่ยตัวนี้
And return when most needed.
เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไร แฟรี่ นี่ใครเนี่ย
I have watched adversity
เฮ้ย
turn into purpose. Over and over again.
จริงๆ นี่ผมก็
I have watched all of this and so much more,
จำไม่ ได้แล้วเนี่ย Marvel Hero ตอนเด็กๆนี่ก็เคยติดตามอยู่
because that is the task bequeathed to me by the universe.
โตมาก็ ติด
But I can stand by and watch no more. I have watched you, Victor Von Doom.
กำลังมองเจ้า
I know what you're planning, and it cannot be allowed. Humanity is at an important crossroads. The future of your species is at stake. So today, I have broken my Watcher's vow to never interfere with the course of humanity.
อันนี้คือ
I am here to stop you.
ไอเนี่ยคือเหมือนเป็นผู้ดูแลเหล่ามนุษยชาตินะครับ
I have so little respect for those who do not know their place.
You do not know the power you abuse.
The Cube
And you do not seem to know how to be silent.
อ๋อ
The power of the cube is mine to control. You were a fool to come here. You have no one to blame but yourself.
Please, no human can hold such power.
You're wrong!
โดนปักหัว
One can.
เฮ้ยดูหน้ากากมันดูเ
Let my fury rain down upon evil.
นบๆอ้าว เล่นได้แล้วครับไอ้ first look นะครับ อะไรมั่งเนี่ย Lightning Bolt ใช้ไงอ่ะ โอ้ขวาใช้ skill เฮ้ยชุบปื๊บพ่นลมโอ้ยหมด อะไรอะไรก็สวยดีนะเกมนี้ น่าไม่ติดที่ เมาส์มันจะสะดุดสะดุดหน่อย
I have upgraded my customer service software package.
ตอนนี้เหมือน <coughs> พวกเพื่อนๆเรากำลังโดนโจมตีแล้วเราต้อง เป็นผู้ให้ความช่วยเหลือนะครับ เมื่อนายพร้อมที่จะออกไปแล้วให้ไปคุยกับ เอเจเกะ รับ
Do you have need of my assistance?
ไป โอ้ยขึ้นรถเอ้ยไม่ได้เครื่องบิน
Heads up, people. This is Nick Fury, director of S.H.I.E.L.D.
โอ้ยไม่มี ซับไตเติล
I've called you here because we have a bit of a situation. As we speak,
ปิดเสียงอ่ะ
the supervillain prison known as the Raft is under attack by agents of Hydra.
อันนี้อยู่ในคุกนะครับ อยู่ในคุกอยู่นุกไข่
Several prisoners have already escaped their cells.
ในคุก
Level 7 threats,
คุกนะฮะ แปล ว่านี่เป็น
like Green Goblin,
คุกตัวเขียวอะ
Sabretooth,
กุ๊กมีเล็บฮะ
Living Laser,
กุ๊กมี
Dr. Octopus.
กระเพาะ
Some have even escaped the island.
สี่ลำไส้ อ๋อนี่แหกคุกครับแหก
S.H.I.E.L.D. has agents on site, but we need your help.
คุกออกมา ให้เป็น กุ๊ก
Get to the raft and do what you can.
ที่ ต้องการปกป้อง
Good luck.
โลกจากบรรดากุ๊กผู้เลวร้ายนะครับ คุณเล่นอะไร เอาละ เป็นการยากที่จะ รู้ว่าใครเอ้ยอ๋อเกมนี้รู้สึกจะเป็นเกมที่แบบเข้า mission นะครับเหมือน แนว Diablo เนี่ยครับ ปึ้ม ครับ ลื่นไหลเดียบเกมภาพสวยโอเคเนี่ยผ่าไม่ผ่าหน้าผ่าไม่ ตรงนี้ก็มีเก้าอี้ให้เราสามารถทัชได้ครับโอ้โอ้โอ้อ๋อเล่นได้นะมีให้เล่นด้วย ปึ๊บ จับแล้วหย่อนได้ครับตุ้ม เจ๋งจุง โอดาวชิปการ control ก็เหมือนเกมแนวคิมเดมอลนะครับอย่าง แวนเฮลซิงหรือว่า Diablo นะครับเหมือนกันเจ๊ๆเลยสามารถผลักเป็นผลักออก ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ อันนี้อะไรเนี่ย โตแล้ว เล่นเรื่อยๆไม่ใช่แนว ตอนแรกอะคิดว่าเป็นแนว MMO นะครับไม่ได้อ่านรีวิวอะไรมาเลยก็โหลดมาเล่นทันทีนะครับ นี่เป็น first look เกมนะครับปังปังผ่าไม่เข้าไปไฮดรา เรียบร้อยแล้วก็มี item drop นะเรากดตัว I ใช่ไหมใช่ว่าแล้ว ปึ๊บคลิกขวาก็ใส่เข้าไป อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อได้ค่าประสบการณ์นะครับ ไอ้พบ อ่ะ นี่พวกกันนี่หว่า นี่ก็ไปทำหน้าที่สิครับคุณ ต้องปัดเป่าปัดเป่าเป่าแมม อุ้ยเงิน ไม่เอาโต้เก็บด้วยอ่ะ เข้าใจอยู่นะว่าทำไมสเปคเกมมันใหญ่เพราะว่าตัว ครับ ลงลิฟต์แบบ ถ้าผมคาดไม่ผิดเดี๋ยวจะต้องมีพวกศัตรูกระโดดลงมานะกูยังพูดไม่ทันจบ ได้เลย บราวเลอร์ บราเวียเทคโนโลยี ล้ำหน้าเบามาไม่ตกด้วย มาครับดานหน้าเข้ามา เรียบร้อย ง่ายๆชิวๆเลยแบบนี้นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแบบนี้ก็คือเจ็บนะครับโดน damage วิ่งเข้าไป เรามาเที่ยวอยู่ใน สวนสามพรานนะไม่ใช่อะ เป่ามาก ขวามาก ไอ้ดากันเนอร์ อันนี้ทหารนะฟุตโซเยอร์ครับทหารเท้าครับใช้เท้าในการโจมตีครับ โจมตีในการเลียเท้าครับ จงมาเป็นข้าทาสฉันซะจงเลียเท้าฉันสินะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นั่นมันซาดิสนะครับ เรามาดูแบบ เฮ้ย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 ไม่ต้องยิงมาเว้ย เป่าแมม เป่าแมม ไอ้โอ๊บสีแดงนี่รู้สึกว่าจะเพิ่มเลือดสำหรับสีฟ้าก็เพิ่มมาหน้านะครับเป็นปกติ ตอนนี้เรากำลังกู้สถานการณ์โดยการ เปิดเหมือนกล้องหรือว่าอะไรสักอย่างครับที่ทำให้ พวกเรามองเห็นสถานการณ์ภายในก็แค่มองครับสุดท้ายมันก็ไม่มาช่วยกูก็ต้องนั่งเคลียร์เหมือนเดิมนะครับ หาแม่ง ดีเลยนิดๆให้อภัยครับสวยดี ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยโอ้ยดี
Bother us no more.
Level up ยากอยู่นะครับสำหรับเกมแนวนี้ปกติป่านนี้ก็ไปเวล4เวล5แล้วครับ ช่างมันช่างมันเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอ๋อ มีอ้าว เมื่อกี้มึงนอนอยู่เลยไม่ใช่เหรอหรือกูฝันเอง ว่ามึงนอน แล้วให้ ไปตายยากจังวะ เฮ้ยโหดเว้ย เฮ้ย ดูนะดูนางยืนแท้งแบบสบายใจสุด เรียบร้อย Feel เหมือน Diablo เดเลยครับที่แบบพอเพื่อนจะมีทหารตายแล้ว มันบอกว่าให้ระวังศัตรูแล้วศัตรูก็จะมานะครับ เหมือนกันเด้เลย แอบแอบจะจุ๊บจะจุ๊บปุ้ยปุ้ยกันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา จะไม่ให้ รหัสในการเชื่อมต่อข้อมูลหรอกนะ ช่วยนายเรียบร้อยอ้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลยออกมาเองได้ อันนี้ก็ เดินชมกชมไม้ก็ผ่านั่งเลย level up อ่ะเรามาดูกันว่าพอ level up แล้วเราจะ ทำ
Goddess be praised.
ปัดเป่าว่าปัดเป่า เป่าแล้วก็ผ่า เลิกตามได้แล้ว โอ๊ย ช้าช้าช้า เป่าเลยเป่าเลย เป่าเลยเรียบร้อยเรียบร้อยผ่า level up เสร็จแล้วอ๋อมี skill ให้ up นะครับ อันนี้ก็เป็น สายฟ้าผ่านะครับ นี่อะไรเนี่ย อันนี้พุ่งนะครับ นี่อัพ skill ฟ้าผ่า โอเคตามนี้
Goddess be praised for this gift.
นี่ครับกด A ปุ๊บพุ่งโอ้ยพุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยกันเองครับ ยิงแรงขึ้นนะครับหลังจากที่เราอัพ skill ลงไป มีการ auto loot นะสำหรับเกมนี้ไม่เลวไม่เลว สำหรับผู้ขี้เกียจเก็บไม่ต้อง กดอะไรมาก ปังปังปัง ปัง จำนวนศัตรูของเกมนี้ก็ ไม่ได้เยอะนะครับเฮ้ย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  อ๋ออะไรมันคือบอสใช่ไหมครับ เฮ้ยไอ้ นี่วะชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้เว้ย เป่า พุ่งทะยานยาน งานพิเศษครับภารกิจใหม่ ถ้าไม่เสร็จ
This was the fight you could not win.
ก็ไม่จบ quest ครับ ถ้าจบ quest แสดงว่า ต้องเสร็จครับ
Don't make me regret this conversation.
เพราะว่า quest คือสิ่งที่เราต้องทำให้เสร็จครับ ถ้าไม่เสร็จก็คือมันไม่เสร็จ ถ้าเสร็จก็คือเสร็จครับ ไม่เสร็จคือไม่เสร็จ ถ้าไม่เสร็จต้องทำให้เสร็จครับ ไม่งั้นไม่ได้ผลตอบแทน quest ไม่สำเร็จ โอ้ย พอเถอะ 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 เอ้ย ดู ไม่เห็น เก็บไปขายได้ครับ ฮีโร่นักเก็บขยะนะ เป็นฮีโร่ต้องหัดเก็บขยะให้เป็นก่อน เนี่ยคงเป็นบอส Green Goblin นะ กอบลินเขียว ที่เป็นเชฟนะครับ เชฟสีเขียว ว่า เราอยู่ในกุ๊กนะครับ โอ้ย อ้าว ไปไหนละ นี่คือการปะทะกันระหว่าง เชฟ สมิงนภากับ เชฟ โอ้ย เชฟตัวเขียวนะครับ ใครจะเป็นสุดยอดเชฟใน สัปดาห์นี้นะครับ พ่นควันพ่นลมกด อ้าว หายไปไหน อ้าว HP มันไม่ auto regen อ่ะ โดนลมก็ผ่า โอ้ย โอ้ย เลย การสู้บอสเกมนี้ก็โอเคนะครับ มีลูกเล่นอะไรเยอะดี ไม่ได้ เอาฟาดอัดมั่วๆนะครับ กด H ในการปั๊มยาครับ เชฟติดเจ็ตกำลังจะล่วงนะครับ มันตายเป็นด้วยเหรอครับไอ้พวกชิลพวกนี้ เอ้ย ลงมาสักทีรำคาญครับ ผ่า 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 ดีเลยนิดๆนะ โอเค
Stood against a goddess.
เรียบร้อยชนะในที่สุดแล้วอ่ะ มันไม่จบ มันไม่มีทางจบ
Lady be praised. Exactly what I need.
โอเค ทำได้ดีมากฮีโร่ อันนี้เราก็ ทำภารกิจแรกเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราเดิน ทางกลับ
It's about time
บ้านกันเถอะ เฮ้ย ขอบใจนะ แต่ตอนนี้เรามีข่าวร้ายที่ว่าเราศัตรูมันออกเดินทางหลบหนีไปหมดแล้ว มันไปเป็นกุ๊กอยู่ที่ต่างๆทั่วโลกชิงแชมป์เชฟกระทะเชฟลอนนะครับ
I would be happy to help you.
สุดอะ เราจะกลับเข้าครัวไปทำอาหารต่อดีไหมนะ กลับแล้วกัน ความเร็ว Marvel Heroes Marvel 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 Marble Cake ฮะ Marble Cake เวลาเช้าๆเหมาะกับการกินกับแกล้ม กาแฟรสอ่อนๆ รสชาติดีๆ เติมน้ำตาลหน่อยๆครับ มันทำให้เราเคลิ้มมีความสุข ที่ผมพร่ำบ่นอะไรของผมเนี่ย อีเสร็จยัง ครับ โอเคนะครับสำหรับ <coughs> การรีวิวเกมนะครับ ใน part นี้ก็ คาดว่าคงจบเท่านี้นะครับ ถ้ามี part ต่อไปก็อาจจะเอาลงหรือว่า ใครอยากดูฮีโร่ตัวไหน หรืออยากให้ผมทำอะไรก็ ติดต่อมา หรือไม่ก็ โพสต์ลง YouMove ส่งข้อความลง YouMove ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ ตามไปทำนะครับ ขอบคุณมากสำหรับรีวิว อ้าว ยังไม่จบ
The raft assault was a spectacular success,
ไอ้พวกนี้ พวก
if I do say so myself.
ไฮดรา ไฮดี้ ไฮดรอน ไฮโดร
Thanks to Hydra,
ไฮโดร
there will be bedlam in the streets of New York.
แล้วเรา
And the list?
ไหวร้ายที่ ออกมานะครับ
Yes, the entire list. But I can't help but wonder,
ถ้าคุกมันจะแหกกันง่ายขนาดนี้
Dr. Octopus, MODOK, Wizard,
นี่เป็นบอสที่เรา คงต้องเข้าไปจัดการ
what does Dr. Doom gain from their freedom?
And with this, we end our transaction.
This is it?
This technology exploits a flaw in Tony Stark's security system.
Well then, Hail Hydra!
Begone.
Hail Hydra โอเคครับ อ้าว มีผู้เล่นใหม่นะครับ แหม ไม่ต้อง อ้าว เป่า เป่าได้ไหม โอ้ มี อ๋อ ตอนนี้เริ่มเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เริ่มแบบออนไลน์แล้ว
This day just keeps getting better and better.
มีคนอยู่หลากหลายนะครับ หลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายแบบ โอ้ มีเดดปูด้วย เดดปู มี โอ้ มีเล่นเยอะเว้ย โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับผม